ข่าวการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งขณะนี้ ขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่ และจะ อยู่ในกระแสไปจนถึงกลางเดือนกุมภา ว่ากันจริงๆแล้วข่าวเรื่อง การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ผมถือว่าวันครั้งนี้มีสาระสำคัญที่สุด เท่าที่ผมเคยมี ชีวิตอยู่ในสภานะครับ และต้องชื่นชมขอบคุณฝ่ายค้าน ที่กล้าหาญหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา แต่แน่นอนวันนี้เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่า กระแส ของ ของสภาเนี่ยมันตกไปเพราะมันจืดไป เป็นเพราะว่ากระแส ต่อสู้นอกสภาเนี่ยมันขึ้นสู่กระแสสูง ที่ผ่านมา ในการเสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มีการประท้วง รัฐบาลประยุทธ์เรียกร้องให้มีการลาออกแต่แน่นอนประยุทธ์ก็ไม่ลาออก ยิ่งตอนหลังมันมีเงื่อนไขที่เรารู้ชัดเจนว่า ประยุทธ์ ได้ เปิดได้รับสัญญาณจากวังที่จะอยู่ต่อไปตรงนี้เป็นประเด็นปัญหามากในการ บริหารบ้านเมืองแบบระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์นี้อย่างทุกวันนี้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่คุณประยุทธ์กำลังทำนี้ เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เห็นชัดเจนว่า ประยุทธ์ กำลังเปิดทางให้ ให้ให้ประโยชน์แก่วังโหนวังที่ภาษาเราเรียกว่าโหนวังนี่เต็มที่แล้ว ประเด็นวันนี้เราจึงไม่รู้ว่าเป็นการ โหนวัง หรือวังยอมให้โหน หรือวังต้องการให้เป็นเช่นนี้ เป็นประเด็นปัญหาทั้งขึ้นทั้งล่องเนี่ย มันเป็นลบต่อวังทั้งคู่ครับ ถ้าจะดูบรรยากาศจากวันที่ยี่สิบสามตุลาคมหน้าวัดพระแก้วที่ผมต้องย้ำอีกเพราะเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ รองจากการสังหารประชาชนที่ราชประสงค์เมื่อปีห้าสาม เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่หน้าวัดพระแก้วนั่นก็คือการเปิดหน้าของวัง จากวลีทองที่กลายเป็นประวัติศาสตร์แล้วกลายเป็นว่าถ้าพูดมาไหนก็จะเจอคดีผมก็แปลกใจก็คือพระองค์ท่านพูดเองว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ย มันได้ส่งสัญญาณให้เห็นว่า คุณประยุทธ์ เปิดได้รับช่องทางสัญญาณแล้วว่าให้จัดการกับ นักเรียนนักศึกษาเต็มที่แล้วการเข้มข้นการเพิ่มปริมาณของการใช้ กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองและการใช้การจับกุมชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องเกรงกลัวใครเพราะคำสั่งพิเศษมาแล้วเนี่ย มันจึงก่อให้เกิดความรุนแรงหนักขึ้นและเป็นเป้าสายตาของ เอ่อ สื่อต่างประเทศและยิ่งมาเจอคดีหนึ่งหนึ่งสองลงโทษซึ่งเป็นคดีเก่า ต่อกรณีของสรรพากรเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ชื่อคุณอัญชันนะนะ นั่นน่ะก็ยิ่งทำให้ เรื่องของวัง กินแรงขึ้นอีกเยอะแยะ วันนี้ การเสนอของ ฝ่ายค้าน ในการอภิปรายครั้งนี้ผมจึงอยากให้พี่น้องประชาชน ได้ศึกษาถึงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการว่า เรายังต้องรักษาแนวรบทั้งสองทั้งสองแนวคือแนวรบในสภาและแนวรบนอกสภา สิ่งที่อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านได้พูดไว้หลายครั้งเป็นความจริงว่าในสถานการณ์ของประเทศไทยนี้ การต่อสู้เราการต่อสู้กับเผด็จการนั้นเราจะเอาไว้แต่ในสภาไม่ได้ครับ เพราะในสภานั้นมันก็รัฐทำรัฐสภาแล้วก็ออกกฎหมายบีบระบบพรรคยุบพรรคง่ายขึ้นทำลายสสง่ายขึ้น ทำให้พรรคการเมืองไม่มีอำนาจ ถึงแม้มึงมีอำนาจถ้าไม่อยู่ฝ่ายกูกูก็ยุบพรรคมึงง่ายเพราะกูมีองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาล รัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรม ปปชกกตคอยเล่นงาน ดังนั้นจะเห็นว่าในสภานั้น เขาใช้กฎหมายเข้าไป ปิดกั้น ทำให้ฝ่ายค้านกระดิกยากมากแม้ฝ่ายค้านจะห้าวหาญอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท ก็ยังถูกบล็อกแล้วบล็อกอีกจากกฎเกณฑ์ต่างๆพลตำรวจเสรีนั้น ในเชิงทาง ทางราชการนั้นก็มีฝีไม้ลายมือปะทะกับประยุทธ์ได้อย่างสบายๆเพราะเหรียญกล้าหาญก็ได้ สูงสุดเท่ากันแล้วก็อุปนิสัยใจคอก็ห้าวๆเหมือนกัน แต่วันนี้การเสนอ ของ วิปฝ่ายค้านคือ คุณสุทินคลังแสง ก็เหมาะเจาะครับที่เป็นประธานวิปและจะนำอภิปรายสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องของ ที่คุณ ไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์เพราะคุณประยุทธ์กำลัง มีบทบาทที่สำคัญคือทำลายวัง แม้เรื่องนี้อ่อนไหวมาก แต่เป็นความอ่อนไหว ที่จำเป็นต้องพูดแต่แน่นอนครับผมเชื่อเหลือเกินว่าฝ่ายค้านเขาไม่ล้ำกฎเกณฑ์ เพราะคนที่ผ่านกฎ เอ่อผ่านการอภิปรายมาแล้วกี่ครั้งหลายๆครั้งนี่นะครับ เขารู้กฎเกณฑ์แต่ทำไมแล้วทำไมต้องตั้งประเด็นนี้ เพราะประเด็นนี้ถ้าจะมองจากสายตาของ เอ่อฝ่ายที่จะปกป้องระบบนี้ไว้นี่นะครับสำคัญมากครับ สลิม เสื้อเหลืองทั้งหลาย ที่งี่เง่าเนี่ย ก็จะเห็นว่าการพูดถึงวังพูดถึงประยุทธ์ที่สัมพันธ์กับวังไม่ได้ทั้งนั้น ไอ้นี่แหละจะทำให้ระบบวังพังง่ายที่สุด เรามาดูหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวนะครับ แค่ดูหนังสือพิมพ์ เราก็รู้ทันทีว่า ในประเด็นข่าวเดียวกันนั้น สื่อเหลืองนั้นมันเอาเต็มที่เลยครับ ไทยโพสต์ นี่นี่แหละหัวเหลืองของจริง เมื่อกี้นี้ผม เอามาอ่านข่าวแต่สงสัยจะเป็นสายนุ้ยซะแล้วมั้งไอ้หมอนี่ นะครับ เอาละ มันพาดหัวบอกว่า หึ่มห้ามแตะสถาบัน บี้ฝ่ายค้านตัดพ้น ญัตติฟอก ไอ้เบื้อกตู่มั่นใจแจงได้อ้าวไม่เป็นไร เรามาเปรียบเทียบกัน ข่าวนี้เป็นข่าวเดียวกันนะครับที่ผมบอกแล้วว่า ในขณะที่เขาโปรโมทคุณก้อยไอ้นี่ไม่โปรโมทเอาลงแค่รูปแต่มาเล่นหัวข่าวเอ่อเอ่อ สภาปกป้องวังเต็มที่ปกป้องแบบงี่เง่าคือห้ามพูดถึงนี่นะครับ ส่วนมติชนในประเด็นเดียวกันก็บอกเพียงแค่พอปชรชี้จี้ฝ่ายค้านแก้ยติ ซักฟอกส่อวุ่น เห็นไหม ไม่ได้บอกห้ามแตะต้องวังนะเขาไม่พูดเรื่องนี้เลยนะ มติชนสยามรัฐก็บอกฝ่ายค้านขู่ถอดห้ารัฐมนตรีก็เท่านั้นเอง ถ้าเราดูอย่างนี้จะเห็นชัดเจนว่าไอ้เจ้าสื่อของบทบาทบทบาทโหนวังนี่ มันเอาเต็มที่เลย นะครับเอาเต็มที่เลย วันนี้มีการยื่นญัตติแล้วนะครับ ข่าวสดเขา เก็บรายละเอียดบอกว่าสองส่องเหตุร้ายซักฟอกตู่ป้อม โหนสถาบันนี่คือไฮไลท์เลยครับ โหนสถาบันมั่งคั่งผิดปกติฝ่ายค้าน ลั่นมวยไม่ล้ม ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลวันนี้จับประเด็นนี้ มาเขย่า บอกว่า ขอให้ฝ่ายค้านแก้ยติซะ ห้ามพูดถึงประยุทธ์โหนวังเพราะเป็นการกระทบกระเทือนวัง เดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดตรงนี้กับท่านนะครับให้ท่านดูหัวข่าวก่อน คุณชวน ก็เลยบอกว่า ยังไม่แก้ อย่างว่าฝีมือขนาดชวน มันก็กักไว้ก่อนบอกเดี๋ยวให้รอตรวจสอบข้อกฎหมายก่อน ความหมายของชวนมารอตรวจสอบข้อกฎหมายคือ รอดูว่าวังเขาจะว่าอย่างไง เปิดญัตติฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพร้อมเก้ารัฐมนตรีโพสต์ทูเดย์นะครับ เบรกยติฟอกซักฟอกชวนบอกให้รอก่อน ไอ้ที่บอกว่าให้รอฝ่ายกฎหมายเนี่ยจริงๆรอสัญญาณจากวังก่อนว่าวังจะเอายังไง เบรกยติซักฟอกชวนรอตรวจสอบให้ถูกต้องศิระขู่ถ้าไม่ตัดโยงสถาบันออกจะเป็นเรื่อง เอาไม่เป็นไรแล้วครับ ถามว่าทำไม ฝ่ายค้านต้องหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา ถ้าเราพูดกันอย่างเป็นกลางนะครับ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาถึงขณะนี้เนี่ย สัญญาณที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ประชาชนเขาสงสัยมากขึ้นเหลือเกิน ว่า ประยุทธ์เข้าไปมีส่วนวางแผน ทำให้วังตกหลุมพราง ต้องกระโดด สมทบกับประยุทธ์ อุ้มประยุทธ์ ให้อยู่ต่อ อันนี้เป็นข้อสมมติฐานที่หนึ่ง ข้อสมมติฐานที่สองอีกฝ่ายหนึ่งบอก ไม่ใช่ประยุทธ์หรอกวังทำเอง มันน่าพิจารณาทั้งสองทางครับ แต่ไม่ว่าวังจะทำเองสั่งอยุทธทำอย่างนี้ที่ผมบอกว่าอันนี้แบะท่าให้โหน ส่วน ข้อสมมติฐานที่หนึ่งคือประยุทธ์มันโหนเอง อันนั้นเขาเรียกว่ามันโหนเลยจะโหนหรือแบะท่าให้โหน ก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อวังทั้งคู่ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการ แบะท่าให้โหนประยุทธ์ก็ไม่ควรจะทำเพราะทำสิ่งนั้น จะยิ่งทำให้ปัญหาความขัดแย้ง ของสังคมไทยมันถลำลึกและวังเองจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่สุด และวันนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้าเราจะมองจากความเป็นจริงอย่างนี้ในสถานการณ์ที่เป็นจริงอย่างนี้ การที่ฝ่ายค้านเขาตั้งประเด็นที่จะอภิปราย เรื่องผู้มีอิทธิพล ของไอ้สามปทรราช และก็ ไปโยงถึงวังเนี่ย ผมว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่รัฐบาลจะได้ช่วยมาเคลียร์ให้วังเสีย ว่า ว่าไม่ใช่ พระองค์ท่านไม่ได้ดำเนินการเช่นนี้ ส่วนคุณจะทำเองโหนวังเองหรือว่าไม่ได้โหนวังก็ไปชี้แจง ยิ่งถ้าไม่มีการอภิปราย ยิ่งเน่าหนักตอนนี้เราใช่เลย ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับตามระเบียบข้อบังคับของสภาที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมานี่ เขาห้ามพูดถึงสถาบันกษัตริย์โดยไม่จำเป็น แต่กรณีนี้จำเป็นไหม ฝ่ายค้านเขาเห็นว่าจำเป็น เจ้าฝ่ายรัฐบาลมันมันต้องไม่จำเป็นแน่นอนนะครับเพราะมันกลัวว่าเปิดโปงขึ้นมาแล้ว อายุธพังครับ แต่คุณชวน แกก็เล่นบทพายเรือให้โจรนั่งแกก็ทำท่ากักแกก็จะดูสัญญาณก่อนว่าวังว่ายังไง การ เคลื่อนไหวทางการเมืองในสภาหรือในกรอบการเมืองในระบบสภาเนี่ยนะครับ ของประเทศไทยมันมันจึงเกิดการ เขาเรียกว่าพันลึกไง คือ เกิดการสั่งรับสัญญาณ คือไม่จำเป็นต้องในหลวง พูดเองครับแต่การส่งสัญญาณผ่านคนใกล้ชิดมันจะเข้ามาถึงกัน ตอนนี้ เพื่อรู้ทันทางการเมืองข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยคือชวนมารอรับสัญญาณก่อนครับ เหตุการณ์เดือนตุลาที่ผมพูดถึงนั้นเป็นจุดหนึ่ง ที่บอกว่า ไคลแม็กซ์มันเกิดอะไรซึ่งผมก็ยังไม่ได้ติดต่อคุณสุทินนะครับ ว่าเขาจะอภิปรายเรื่องอะไรแต่อย่างน้อยที่สุดในทางการเมืองนี่เราเห็นว่าการที่ขบวนเสด็จผ่าเข้าไปในม็อบเนี่ย ไอ้ยุทธเป็นรัฐบาลคุมตำรวจตำรวจก็รู้ว่าม็อบอยู่ตรงไหน ม็อบของคณะราษฎรเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทาง เสด็จ โดยพาแทนที่จะเข้าราชดำเนินการก็ออกทางนางเลิ้ง แต่ว่าปลายขบวนเนี่ยมันยาวปลายขบวนมันยังอยู่ในราชดำเนิน ไอ้ตำรวจเสือกพาเข้าไปตรงนั้น ไอ้ตรงนี้ครับต้องเป็นไคลแม็กซ์ ที่จะบอกให้เห็นว่า เป็นพระราชประสงค์ของวังที่ต้องการสร้างสถานการณ์เองหรือว่าเป็นเรื่องที่ ไอ้ยุทธ สมรู้ร่วมคิดหรือว่าเข้าทางไอ้ยุทธพอดีไอ้ยุทธเลยจัดขบวนเสด็จเข้าไปในม็อบเลยเห็นไหมฮะนี่เป็นประเด็นสำคัญ แต่ว่ากันจริงๆแล้ว ประเด็น เรื่อง เอ่อ ประยุทธ์โหนวังหรือวังให้โหนหรือวังแบะท่าให้โหนเนี่ย ถ้าเราจะเก็บลำดับเรื่องมาดู เราก็จะเริ่มเข้าใจเองว่ามันคืออะไร นะครับ แน่นอนที่สุด ผมยังไม่เปิดอภิปรายหมดนะครับผมจะประกบเหตุการณ์การอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วสิ่งที่อภิ สิ่งที่ขาดหายไปในการอภิปรายในประเทศไทยสุนัยจะอภิปรายเอง ติดตามก็แล้วกัน ประเด็นแรกที่ เชื่อว่าต้องเก็บมาคือประเด็นของเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับนายประยุทธ์ อันนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมาหลายรอบจนกระทั่งเริ่มเห็นว่าเอวังนี่สงสัยเปิดทางให้อายุธมันโหนหรือเปล่าวะ อันนี้น่าน่าน่าสนใจนะ ถ้าสัญญาณมาชัดว่าวังสั่งให้เปิดทางให้ยุทธโหนเผลอๆจะมีคำสั่งลงมาว่า ชวนต้องตีความข้อกฎหมายแล้วให้แก้ญัตติ ดังนั้นการแก้ญัตตินี้ผมถึงบอกว่าวันนี้สิ่งที่ชวนรอไว้ก่อนเนี่ยไม่ใช่รออะไรรอฟังสัญญาณนี่ครับแล้วสัญญาณจะส่งผ่านลงมา จะผ่านลงมาโดย ผ่านนายทหารราชองครักษ์รองราชเลขาไอ้แดงไอ้แดงมันก็ยังมีสายสัมพันธ์อยู่นะครับไอ้อภิรัตน์นี่ แต่แน่นอนนะครับไม่มีลายลักษณ์อักษรแล้วว่าในหลวงสั่งอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเขานี่คือวิธีการที่เขาทำลายรัฐบาลในรัชกาลที่แล้วมาแล้ว นะครับในสมัยรัชกาลที่เก้า สอง สามรัฐบาลเนี่ยเขาผ่านคนใกล้ชิดอย่างนี้ทั้งนั้นแต่มาคราวนี้ในรัชกาลใหม่นี้เปิดเต็มๆนะครับแต่ก็ยังมีรักษา วัฒนธรรมกระมิดกระเมี้ยนอยู่ส่วนหนึ่งแต่เราพอมองเห็นได้แล้ว ประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่หนึ่งเรื่องการถวายสัตย์ผิดกฎหมายเรื่องนี้ก็เห็นชัดเจนที่สุด ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างวังกับศาลรัฐธรรมนูญและ สามปทราชมันถึงกันครับ ไอ้เจ้าสามปทราชนี่มันมีบารมีวันนี้ถึงขั้นสั่งศาลได้แล้วนะผมจะบอกท่านให้ทราบนะ เออ ไม่ใช่เรื่องวังอย่างเดียวนะ มันอาจหารถึงสั่งศาลได้แล้ว แต่บางรูปธรรม มันยังบอกไม่ได้มันน่าจะเกิดจากเบื้องบนครับ เช่นกรณีของเรื่องการถวายสัตย์ผิดกฎหมาย ผมก็เคยอภิปรายเรื่องนี้ในคลิปหลายครั้ง ว่าการถวายสัตย์นี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เดินไปแล้วควักกระดาษขึ้นมาได้นะครับมันต้องมีอ่านเอกสารเพราะดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาต้องมีแบบพิธี เลขาสำนักเลขานายกรัฐมนตรีจะต้องทำใส่กระดาษใส่กรอบแต่ครั้งนั้นแปลกมากอายุจกจากกระเป๋าขึ้นมาอ่าน แล้วก็ ไม่มีข้อความตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ แล้วศาลตัดสินยังไงครับ ศาลตัดสินบอกว่า เรื่องนี้ไม่ตัดสินครับเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลกับกษัตริย์ครับเป็นยังไงฮะมันหาทางออกอย่างนี้ แต่ก่อนจะถึงการตัดสินตรงนี้ ไอ้ยุทธก็จัดพิธีเสมือนหนึ่งว่าวังเชียร์มันครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ ก็เอาคำกล่าว ของในหลวงเนี่ย ที่วังมอบให้เอามากราบแหมตั้งแท่นใหญ่กราบจำได้ไหมครับ เรื่องอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่าเอ๊มันมีซัมติงเว้ย ตอนนั้นเราก็ยังยังยังเอ๊ะใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ขอโทษนะถ้าส่วนตัวผมนะ ผมบอกซะว่า ผมว่าวังน่าจะมีส่วนสำคัญนะ ดังนั้นเรื่อง การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเรื่อง ถวายสัตย์จึงกลายเป็นสัญญาณบอกอันแรกว่าเอ มาแปลกแล้วเว้ย เรื่องที่สองก็เลย ชัดเจนบอกไม่ต้องไปเชื่อมันแล้วไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย คือว่าประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เออมันตัดสินไปได้เขาว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องที่สามอยู่บ้านหลวง เกษียณแล้วมึงอยู่ไม่ได้แล้วครับแต่ว่ามันตัดสินจนอยู่ได้เก้าต่อศูนย์นี่ ดังนั้นเฉพาะไอ้เรื่องสาม สามประเด็นนี้นะเฉพาะสามประเด็นนี้นะอภิปรายกันหลายชั่วโมงแล้วครับ ทั้งประท้วงประท้วงเนี่ย ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ก็คือ เรื่องการ จัดการต่อต้าน การจัดการกับผู้เห็นต่าง จากกลุ่มของคณะราษฎรที่ประยุทธ์ตอนหลังนี่มันได้น้ำเลี้ยงมันอย่างหนัก มันก็เลยจัดการปราบปรามถึงขนาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกให้จัดการเต็มที่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะมันมีสัญญาณประสานมากับว่า ผบ.ตร.ก็จะถูกย้ายเหมือนกันเขาแซะเหมือนกันเพราะหาเงินหวยบ่อนซ่อง เหตุการณ์เรื่องการแพร่ระบาด ในซ่องไอ้ในในบ่อนที่ระยองนะครับ เรื่องขบวนเสด็จก็ดีหรือการใช้หนึ่งหนึ่งสองอย่างเปลอะเลอะเทอะไปหมด อย่างหนักด้วยนะครับเรื่องการปราบประชาชนอย่างหนักอย่างอุกอาจไม่สนใจ กฎหมายว่าเป็นอย่างไร น่าถ้าไม่มีคำสั่งพิเศษนี่ตำรวจไม่กล้าเล่นขนาดนี้แหละครับ แต่คำสั่งพิเศษนี้จะเป็นคำสั่งตรงจากวังลงมาหรือตรงจากไอ้เจ้ายุทธได้รับแล้วก็ส่งสัญญาณไป หรือว่าจะอาศัยช่วงเดียวกัน เอ่ออาศัย ประจวบเหมาะด้วย อันนี้ต้องไปฟังในการอภิปราย ถ้าถามบอกจะไปฟังทำไมเล่าเรื่องอภิปรายฟังสุนัยดียังมากกว่าอภิปรายกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว มันไม่เหมือนกันครับ ของเราเนี่ยจะ อภิปรายได้กว้างขวางไหมขึ้นอยู่กับพี่น้องที่ฟังอยู่แล้วก็ช่วยกดไลค์ครับ มันถึงจะกระจายออกไป ดูสดๆก็เป็นแสนขณะนี้ถ่ายทอดสดนี่เป็นแสน แต่ดูแห้งนี่บางทีคนดูไม่ทันบ้างคนข้างนอกจะเข้ามาดูบ้างคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเอ่อ YouTube ไม่ได้เป็นสมาชิก เอ่อใน Facebook เข้ามาดูยังต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับการอภิปราย จะเห็นว่าแนวรบในสภาข้อดีคือมันกระจายข่าวได้กว้าง แต่ข้อด้อยคือ พูดเต็มที่ไม่ได้ ข้อดีของ Sunai TV คือพูดเต็มที่แต่กระจายข่าวได้แคบ ดังนั้นเราต้องแก้ข้อด้อยของ Sunai TV โดยพี่น้องนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วขยายสมาชิกออกไปใครยังไม่ได้ Subscribe กด Subscribe เสียใครกด Subscribe แล้วไม่ต้องกดอีก ถ้ากด Subscribe แล้วลืมกดกระดิ่งก็กดกระดิ่งให้เรียบร้อย ถ้ากดเรียบร้อยแล้วไปชวนคนอื่นอีก ให้เข้ามา แล้วเราจะ สามารถอภิปรายได้ถึงเนื้อถึงหนังได้ตลอดกาลทุกเวลา ดังนั้นวันนี้เรายังต้องพึ่งระบบสภาอยู่ในแง่ของการกระจายข่าวกระจายข้อมูล ไปถึงคนที่กลางๆและคนที่ แนวคิดล้าหลังที่สุด รวมถึงคนที่มันปิดตาตัวมันเอง ให้มันเห็น นะครับ ดังนั้นวันนี้ ผมเชื่อว่าสถานการณ์นี้สำคัญที่สุดนะครับ จะต้องมีอีกสองประเด็นคือเรื่องโควิด เรื่องวัคซีน เชื่อว่าเป็นประเด็นไฮไลท์แน่นอน ว่าวันนี้ ความเพราะอายุธโหนวังหรือเปล่าทำให้ประชาชนเสียประโยชน์ ต่อการมี พระราชประสงค์ที่จะให้สยามไบโอไซเอนซ์โรงงานของ รัชกาลที่สิบเป็นผู้ผลิตและผูกขาดวัคซีนในประเทศและอาเซียนอายุธก็รับลูกพอรับลูกเสร็จอายุธไม่ไปเป็นสมาชิกในองค์การอนามัยโลกในการจัดหาวัคซีนเลย ทั้งทั้งญี่ปุ่นเขาก็ไปเป็นนี่คลิปญี่ปุ่นของผมนี่คนดูก็อย่างน้อยเห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าพี่น้องครับ ท่านดูแล้วต้องช่วยกดไลค์พอกดไลค์ปั๊บมันจะขึ้นไปอีก ดังนั้นเรื่องวัคซีน เป็นเพราะว่าวังต้องการจะผูกขาดตรงนี้หรือเปล่าอายุธก็เลยสนองรับเลยหรือว่าอายุธทำแผนให้วัง เพื่อที่จะให้วังผูกขาดเองเป็นสมประสงค์ได้ทั้งกล่องได้ทั้งเงินวังก็ happy อย่างนี้ น่าพิจารณาและนี่คือสิ่งที่วันนี้ประชาชนเขามองเห็นปัญหาแล้ว แต่เขาไม่รู้มันเริ่มต้นจากอายุธหรือเริ่มต้นจากวัง ดังนั้นผมถึงมองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจของของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ต่อวัง แต่แน่นอนนะครับวังนี่ วิธีคิดของวังวันนี้คือไม่อยากให้ใครมาแตะต้องแม้แต่ สัมผัสแม้แต่บางเบาก็ไม่ให้ผมก็ยังสงสัยว่าจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยญัตติของฝ่ายค้าน ไม่เป็นไรครับถ้าไม่รอดก็สุนัยอภิปรายเองต่อไปนะครับและอีกประเด็นหนึ่งจากโควิดวัคซีนมันโยงมาถึง ไม่มีสตังค์ช่วยเหลือไม่มีสตังค์เยียวยา ฝ่ายค้านก็ต้องตั้งคำถามครับประเด็นนี้ไม่ตั้งไม่ได้นะ ก็คือถ้าคุณไม่มีเงินเยียวยาแล้วห้าสิบสี่ล้านไปปรับปรุงส้วมเครื่องบินพระที่นั่งมึงเอามาจากไหนวะ ถ้าไม่มีเงินจะเยียวยาประชาชนดูแลประชาชนและเจ็ดร้อยห้าสิบล้านไปปรับปรุงห้องนอนบนเครื่องบินพระที่นั่ง เอาเงินมาจากไหนวะ ดังนั้นวันนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านเขาถือประเด็นนี้ผมจึงมองแล้วว่าเป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อวัง ถ้าเป็นความผิดพลาดของประยุทธ์ แล้วจะบอกว่างั้นเอาประยุทธ์ไว้ต่อไปก็แล้วแต่วังสิครับ เพราะวันนี้ชัดเจนครับเอาอายุธออกไม่ได้อยู่แล้วครับสภาผมไม่เชื่อว่าสภาเอาออกได้ไม่เพราะว่า วันนี้สภา <coughs> มันไม่ได้อยู่ในระบบประชาธิปไตย เข้าใจนะไม่ได้อยู่ในระบบประชาธิปไตย ไม่เหมือนกับตอนที่อภิปรายเรื่องสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งสมัยชวนชวนต้องลาออกเพราะอายครับมันผิด ไม่เหมือนอภิปราย ผมอภิปรายเอ่อสมัยนายกบรรหาร ก็เลยเกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคชาติไทยกับพรรคความหวังใหม่ฟาดกันเลยยุบสภา แต่วันนี้เงื่อนไขไม่เหมือนกันเพราะเงื่อนไขการดำรงอยู่ของอายุธมันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกับวัง เป็นสาระสำคัญดังนั้นวันนี้ ถ้าเกิดอภิปรายได้ จะเป็นผลดีต่อวังเท่านั้น หนึ่งถ้าอายุธทำอายุธก็เจ๊งมึงไปซะ จะได้วังจะได้เบาแรง เพราะถ้าวังยังเลี้ยงอายุธอยู่ต่อไปแล้วมันเน่าอย่างนี้ เน่ากันเห็นเห็นฝ่ายค้านเขาก็บอกแล้วยังรักษาต่อไป วังพังด้วย วังต้องรับผิดชอบเองนะ เออ ดังนั้นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองมันจึงมีแม้จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยก็ตามที ในประโยชน์ของวังก็คือแม้วังถ้าวังสั่งเองทำเองอายุธเกิดตอบไม่ได้แล้วคนเข้าใจว่า เกิดจากวังเอง วังก็ต้องปรับตัวนั่นเป็นสัญญาณที่บอกให้วังปรับตัวได้ และถ้าวังไม่ปรับวังก็พังอีกเหมือนกัน งั้นไม่อภิปรายเลยยิ่งพังหนักครับ กลายเป็นกระแสที่ไม่มีทางออกเลยครับ สิ่งที่เรามองเห็นวันนี้ก็คือ มันอมอึมพงมอึมพงำแล้วตอนนี้ประชาชนเชื่อว่าวังเป็นด้านหลักของวิกฤต แล้วไม่มีการแก้วังก็ไม่มีวังก็ไม่มีโฆษกจะแก้วังก็ไม่อยากแก้ ดังนั้นผมว่าวันนี้เปิดสภาอภิปรายเรื่องนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์คิดให้ดีนี่จะเป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้ายิ่งไม่เปิดอภิปรายเลยปิดหมดห้ามพูดหมด หนทางเดียวเท่านั้นแหละครับ การเมืองนอกสภาจะต้องเป็นการเมืองหลัก เป็นกระแสหลักที่จะต้องต่อสู้ การปฏิวัติโดยมหาชนมันก็จะเกิดขึ้นซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะปรารถนา แม้ว่า มันจะหลายคนบอกเอาเลยเอาให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่าสุนัย ไอ้นั่นล่ะเข้าใจได้ แต่ ลงแรงเยอะมาก ในที่สุด สถานการณ์ทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับจิตใจไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา สถานการณ์มันจะเคลื่อนตัวไปตามภาวะวิสัยของมัน แล้วนี่คือสิ่งที่ เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสุนัยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการสดใครที่มีความเห็นดีๆที่ส่งเข้ามานี้ขอให้ท่าน ไปเสนอความเห็นใน Facebook Fanpage นะครับ Official ของสุนัยนะครับที่เราขึ้นตอนช่วงเช้าของวันเสาร์แล้วผมจะคัดเลือกความเห็นของดีๆของท่านมาร่วมอภิปรายกัน สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณครับพบกันใหม่ครับวันเสาร์ครับสวัสดีครับ